สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ 68 นะครับ ก็มีลูกค้าทางไกลจากอำเภอปักธงชัยนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัด นครราชสีมานะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อนะครับ เครื่องหยอดข้าวนะครับ หยอดข้าวนะใส่รถไถนั่งขับนะครับ เป็น 6 แถวจานคู่แบบบูทนะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้านะครับผม นี่นะครับ เครื่องหยอดข้าว 6 แถวจานคู่แบบบูท นะครับ ราคา 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับ รถไถลูกค้าก็ 20 แรงนะครับ นี่ครับหน้ากว้าง1เมตร30นะครับรุ่นนี้1เมตร30ระหว่างห่างของร่องนะครับ อยู่ที่ 25 เซนนะครับ 25 เซนนะครับ ข้าวนี้ลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ลงเป็นหลุมเป็นกอ ห่างประมาณ 20 ถึง 25 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะแถมจานหยอดเพิ่มอีก 1 ชุดนะครับ เนี่ยถังข้าวนี่ถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ถังละประมาณ 15 กิโลนะครับ นี่จานลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ตัวนี้จานแบบลงแบบโรยนะครับ แบบถี่กว่าเดิมนะครับ แถมจานให้ 1 ชุดนะครับ ก็1กงจักรด้านหลังนะครับ นี่มีที่ปล่อยข้าวเลยนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นขากบนะครับ กบดินให้ไปกบข้าวนะครับ เนี่ยรถไปรษณีย์คันใหญ่นะครับ แถมสลักให้ลูกค้า3ตัวนะครับ3ตัว จานหยอดแบบบูทนะครับ ตัวนี้ขนาด 14 นิ้วใหญ่นะครับ 14 นิ้วใหญ่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนั่งขับก็มีตั้งแต่ นั่งขับมี6แถว8แถวนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่6แถวก็ตั้งแต่20แรง14แรงจนถึง50 60แรงก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราเจาะรูไว้ ฝั่งละ2รูนะครับนี่ครับ ฝั่งละ2รูอยู่แล้วครับ รู นะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 094-469-9224 นะครับ ส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าให้เราไปส่งถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับ ก็จะ คิดค่าส่งเพิ่มนะครับผมประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ